ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอาฮานอยนะคะ คือมาลงให้ได้ชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ เวียดนามเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลย อันนี้หน้าก็ทำออกมาสำเร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวาน เมื่อวานนอยพิเศษออก เก้าเก้าห้า เลขล่าง สามหนึ่ง นะคะ เพื่อนๆพี่ เก้าเก้าห้า เลขล่าง สามหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวนะ สูตรนี้เข้าไหมเนี่ย สูตรนี้หลุดมั้งเนี่ย ไม่ได้ขีด หลุดสามสูตรนะคะ เพื่อนๆพี่หลุดสามสูตร เข้าที่ สี่สูตรนะคะ หลุดสามสูตรเข้าสี่สูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ เก้าเก้าห้า เลขล่าง สามหนึ่ง นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะคะเนาะหน้าทำเสร็จแล้วหน้าก็เอามา ให้ได้ชมนะคะ จริงๆแล้วศูนย์ยังไม่มานะคะ เพื่อนๆพี่เนี่ยศูนย์งวดนี้ก็ไม่แน่นะ ตามได้อีกนะคะศูนย์นะเพื่อนๆพี่ตามศูนย์ได้อีกนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นอย เอ่อนอย อันนี้นอยปกติ เมื่อวานศูนย์มานะคะศูนย์มาตามความคาดหมายนะคะ เพื่อนๆนี่พี่ เพราะว่าหนึ่งสองสามนาคตามมา สามแล้วนะคะ ก็คือมาโผล่วันนี้ โผล่เมื่อวานศูนย์บนนะคะ แล้วก็ห้าล่าง เมื่อวาน ถ้าเป็นของเอ่อ ปกติเดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสามสี่เมื่อวานนางได้พูดบอกกันนะหกกับเก้ามันชนสี่สูตรนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันมาหลักหกนะคะเนาะไว้ออกศูนย์หกศูนย์เลขล่างแปดห้านะคะ เพื่อนๆพี่เลขล่างแปดห้าก็ปังค่ะรวยๆ แล้วก็วันนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ อันที่นาคติ๊กปากกาแดงด้านล่างเนี่ย มันคิดคำนวณออกมาแล้ว คิดคำนวณออกมาแล้วนะคะ ก็คือมันได้หลักเลขตัวเดียวนะคะ หมายถึงว่า มันได้หกตัวเดียวเงี้ยหน้าก็กลับให้เป็นเก้าอันนี้ก็คือได้แปดหน้ากันหนึ่งให้นะคะนี่คือได้ห้าหน้าก็กันหนึ่งให้ คือสูตร สูตรของเขามันมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆพี่ สูตรของเขาคือมันมาแบบนี้มาลักษณะอย่างนี้ หน้าก็ทำตามสูตรนะคะ แต่จริงๆแล้วมันคือมันก็น่าลุ้นทุกตัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูจากสูตรนะคะ สูตรไหนของเขาที่มันเดิน เนี่ยอย่างกับสูตรสามเนี่ยเห็นไหมมันก็เดินมา สูตรหนึ่งก็กลับมาเดิน อืม สูตรหนึ่งก็กลับมาเดินหนึ่งสองสามสี่วันนี้ห้าชนหนึ่งสอง ห้าชนสี่สูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ห้าชนสี่สูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะห้าชนสี่สูตร ห้าชนถึงสี่สูตรนะคะ แปดมาแค่สูตรเดียวนะ หนึ่งหนึ่งสองสูตร ใช่ไหมหนึ่งสอง หนึ่งชนสองสูตรนะคะ สาม สามสูตรเดียวสองสองสองสูตร อืม แต่สูตรสามมันน่าลุ้นนะคะ สูตรสาม สูตรสามก็น่าลุ้น เพื่อนๆให้พี่ดูนะคะ หน้าทำเสร็จแล้วหน้าก็เอามาลง นี่ค่ะ อันนี้คือของ วี ไอ พี อันนี้คือของ วี ไอ พี วี ไอ พี เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานหลุดสี่สูตรนะคะ เพื่อนๆพี่ เมื่อวานหลุดสี่สูตร เข้าไปที่สามสูตร สูตรหนึ่งก็ยังเดินยาวๆนะคะ สูตรหนึ่งนะ ยังเดินยาวๆนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมาทั้งคู่ อืม สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งน่าติดตามนะคะ แล้วก็สูตรเจ็ดหลังจากเดินยาวๆมาหลุดเมื่อวานนี้นะคะเนาะ แต่วันนี้เด่นไปที่ศูนย์กันสี่ไม่แน่นะคะ ศูนย์ ศูนย์มาสองวันติดแล้วเห็นไหมที่นาคบอกเนี่ย ใช่ ไม่จำเป็นนะคะที่ว่าเราจะคิดออกมาแล้วคือมันจะได้ศูนย์หรือจะได้หลักไหน แต่อันนี้คือมัน คือมันตามจุดนะคะ หมายถึงว่าคือถ้าเราจับจุดได้เนี่ย ศูนย์น่ะ ถ้ามันเดินน่ะมันก็ มันก็จะเดินติดกัน แต่ถ้ามันเว้นก็ไม่เกินสองงวดถึงสามงวด ยังไงมันก็ต้องโผล่ศูนย์นะคะ เมื่อวานมันมาสองวันติดเลย อันนั้นออกศูนย์เจ็ดสอง เมื่อวานออกศูนย์สามสองเนี่ย ศูนย์มาหลักร้อยทั้งหมดนะคะ อืมเนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ๆก็ดูเอา แล้วก็ของ อ่า เนี่ยค่ะ อันนี้ของปกตินะคะปกตินี่คือจะมีพี่ท่านหนึ่งนะคะคือ คือแกจะขอมาทุกวัน เนาะก็ดูนะคะเพื่อนๆพี่เราชอบสูตรไหนเราก็คือเอาสูตรนั้นได้เลยแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นส่วนตัวหน้าสูตรสามก็คือยังตามได้นะ สูตรหนึ่งก็ยังตามได้อยู่เราก็ดูจากสถิติของการเดินของเขานะคะเนาะถ้ายังไงนะคะก็ คลิปวิดีโอนี้นะคะหน้าก็ทำเสร็จแล้วนะคะหน้าก็เอามาลงให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมนะคะแล้วก็ หน้าก็ฝากนะคะฝากเพจแล้วก็เฟซของหน้านะคะในเพจในเฟซก็จะมีสินค้าที่ร้านลงนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของหน้าก็จะมีเป็นคลิปพระเครื่องแล้วก็เป็นสินค้าอยู่ที่ร้านลงเหมือนกันนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนั้นๆได้เลยนะคะถ้ายังไงนะคะหน้าก็ อ่าเดี๋ยวลงของฮานอยเสร็จนะคะหน้าก็จะลงของหวยรัฐบาลไทยนะคะก็เหลือเป็นชุดบนนะคะพูดคุยก่อนหวยออก แล้วหวยลาวนะคะเมื่อวานหน้าก็ลืมพูดเรื่องหวยลาวเนาะ หวยลาวนะคะใครที่ติดตาม ใครที่ตามนะคะ ใครที่ตามหวยลาวของหน้านะคะเมื่อวันอ่าวันพฤหัสใช่ไหม น่าจะใช่อ่ะวันพฤหัสนะคะ ใครที่ได้ตามนะคะ ใครที่ได้ตามหวยลาวของนาคนะ หวยลาวของนาคนะคะก็สูตรสองก็ยังโอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ สูตรสองนะคะ สูตรสองก็ยังเข้าที่หลักสองสูตรหนึ่ง ก็เข้าที่หลักเก้านะคะคือเก้าบนเก้าล่างแล้วอันนี้ก็คือสองบนสองล่างนะคะแล้วที่นาคบอกว่าเก้ามันชนนะคะหนึ่งสองสาม สี่หกกับเก้ามันชนสี่สูตรก็คือมานะคะเนาะ คือหลักเลขมันมาลักษณะอย่างนี้นะคะเนาะ แล้วก็สูตร สองของนาคก็คือเข้าที่หลักสอง หลักสองก็คือเด้งบนเด้งล่างแล้วก็เก้าก็คือมันก็เก้าบนเก้าล่างนะคะเพราะฉะนั้นก็คือใครใครตามนะคะก็คือได้นะคะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคก็กราบงามๆค่ะ จัดไปค่ะ <laughs> คือหวยลาวนะคะหวยลาวหนึ่งอาทิตย์นะคะก็จะมีสองครั้งนะคะที่นาคทำลงเนาะก็มีวันจันทร์แล้วก็วันอ่าเขาเรียกว่าวันพฤหัสนะคะเนาะ แต่ชุดเน้นนะคะชุดเน้นเน้นบนเน้นล่างก็คือเข้าเหมือนกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นมันก็ เข้าตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือชุดเน้นของนาคนะ เนี่ย อันนี้คือชุดเน้นลาวนะคะ ที่นาคบอกว่าทำไมมันคิดคำนวณออกมาแล้ว คือมันได้เลขหลักเลขเหมือนกันเลย ทั้งบนทั้งล่างเลย บนก็ได้ห้าสองศูนย์กันหนึ่ง แล้วก็ล่างก็ได้ห้าสองศูนย์กันหนึ่งเหมือนกัน สองบนสองล่างเลยนะคะ เนี่ย คือมันออกมาลักษณะอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เอาใครที่มีชุดสามตัวโต๊ดนะคะ ก็รวยๆค่ะ จัดไป ตามนี้นะคะ ก็คือตามสูตรเนาะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ฮานอยวันนี้ก็ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะคะ ว่าสูตรไหนคือมันจะเดินนะ ใครเคยได้กับสูตรไหนก็คือลองไปดูที่สูตรนั้นๆได้เลยนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ รวยๆนะคะ